โรงเรียนอนุบาลพิเศษ
ภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นเป็นช่วงที่ลุงพลกำลังให้สัมภาษณ์ด้านหลังเวทีการแสดงงานบวงสรวงพญาเต่างอยจังหวัดสกลนครที่จัดขึ้นในวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยทางทีมงานมีโอกาสได้ไปถ่ายทำเก็บภาพบางส่วนจากภายในงาน โดยแม้ว่างานนี้จะจัดขึ้นในช่วงกลางวันที่แดดร้อนมาก แต่กลับมีประชาชนหลายพันคนหลั่งไหลพากันเดินทางมาร่วมงานอย่างเนืองแน่น เพื่อหวังจะได้ชมคอนเสิร์ตของสาวเสียงพิณจินตหราพูนลาภที่มีลุงพล จากคนธรรมดาที่ได้กลายมาเป็นคนดังชั่วข้ามคืนได้ร่วมขึ้นร้องเพลงด้วย โดยหลายคนที่มีโอกาสได้เจอลุงพลต่างพากันส่งเสียงกรี๊ดและรุมล้อมขอถ่ายภาพ ราวกับว่าลุงพลเป็นซุปเปอร์สตาร์เลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของลุงพลและชมบรรยากาศของผู้คนที่มาให้กำลังใจลุงพลกันนะคะ
ค่ะแล้วลุงวันนี้มาเป็นผู้จัดการเหรอคะหรือว่า
ไม่ฮะก็ผู้ติดตามคอยดูแลเป็นกาด <laughs> เดี๋ยว
บอกว่าจะมาเป็นผู้ช่วย
ก็เดี๋ยวมาคุยกันมาก็เหมือนเป็นพี่เป็นน้องไปเป็นที่ปรึกษากันก็ดูแลซึ่งกันและกันเขามีความสุขฮะเดี๋ยววันที่วันงานตกลงป้าแต๋นเดินด้วยวันที่หกเซอร์ไพรส์มากป้าแต๋นเดินด้วย
เดินคู่กันเลยฮะ
เดินคู่กันด้วย
ครับก็ยินดีครับยินดีทุกทุกคนครับที่เข้ามาร่วมงานก็ยินดีครับก็ก็ดีใจครับดีใจที่ทุกคนให้กำลังใจพี่จินตหรา พูนลาภนะครับซึ่งเป็นศิลปินอ่า
ของชนเผ่าของ
อีสานบ้านเรา
อำเภอเต่างอย
ที่มีผลงานเป็นอมตะครับขอบพระคุณครับ
ท่านครูของเราเต่างอย
เดี๋ยวรอพร้อมพี่จินเนาะตอนนี้เราหลบกันก่อนเนาะคนเยอะ
ขับร้องโดย นายเดชาชัยวรสุนทร
ครับครับ
ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลเต่างอย
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
นายชาชัยวรสำราญประธานสภาวัฒนธรรมของเต่างอยการแสดงประกอบเพลงโดยคณะครูโรงเรียนอนุบาลเต่างอยอำนวยการแสดงโดยนายอาทิตย์อัญญะผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเต่างอย นายวัชราพรวรสุนทร รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเต่างอยผู้สร้างโดยนายเดชาชัยวรสุนทรครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลเต่างอยนางสาววราแสงครูอาสาจ้างโรงเรียนอนุบาลเต่างอยขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาจากอำเภอวานอนนิวาสค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่แรกก็
อ่า
ติดตามตลอดติดตามตั้งแต่แรกเลยก็สงสารลุงพลก็อยากมาให้กำลังใจลุงพลค่ะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ คิดว่าลุงพลไม่ใช่ค่ะ
คิดว่าไม่ใช่อ่า
เพราะว่า ก็ดูเขาเป็นคนซื่อๆเนาะไม่คิดว่าเขาจะทำนะ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
อ่าค่ะค่ะ
ก็เลยมาให้กำลังใจ
อืม แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่ตอนนี้แบบว่าลุงพลมีแบบว่างานในวงการบันเทิงติดต่อเข้ามาเยอะเลย
ดีใจด้วยค่ะ ดีใจค่ะ
ก็จะคอยติดตามผลงาน
ค่ะ ติดตามผลงานลุงพลตลอดค่ะ
<laughs> ค่ะ
อืมก็ดีใจด้วยนะคะ
เออก็ถือว่าเป็นแบบคนบ้านเดียวกันเนอะที่แบบว่าให้กำลังใจกัน
ค่ะ ค่ะ บ้านเดียวกันอำเภอเดียวกัน
อ่า
นี่ก็มาจากบานอนนิวาสเหมือนกันกับลุงพลเลย
อ๋อค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
ถ้าเอ่อฝากเชิญชวนคนไทยที่แบบว่าอยากจะมาเที่ยวที่ที่บ้านกกอกหรือว่าที่สกลนครนะคะ
นะ มาเที่ยว มาอุดหนุนสินค้าชาวบ้านกกอกนะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะค่ะ โอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะ <laughs>
ค่ะ